ค่ะการเฝ้าระวังผู้ป่วยนั้นเป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์นะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทุกคนช่วยกันได้ก็คือการร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเพิ่มขึ้นที่ติดกับคนใกล้ตัวหรือติดกับคนในชุมชนค่ะจุดหนึ่งมีการปักหมุดรายงานพิกัดนี้นะคะเป็นภาพความพยายามในการกักตัวของคนที่ยโสธรรายงานโดยคุณสันติศรีมันตะนะคะคือคุณสันติเนี่ยปักหมุดมาจากบ้านเลยค่ะ บ้านของคุณสันติก็อยู่ที่บ้านสร้างช้างตำบลไผ่ที่อำเภอไทรมูลจังหวัดยโสธรนะคะต้องเล่าก่อนก่อนหน้านี้คุณสันติและทีมงานเขาไปทำงานต่างจังหวัดแล้วต้องกลับมาบ้านจุดนี้แหละค่ะ ที่ยโสธรนะคะพอมาถึงหมู่บ้านขั้นตอนแน่นอนก็ต้องแยกตัวเป็นเวลา 14 วันป้องกันความเสี่ยงต่อคนในครอบครัวและสมาชิกในชุมชนแยกตัวที่ยโสธรในแบบคุณสันติอยู่อย่างไรชมภาพนี้ค่ะ
พี่น้องครับ หลังจากที่เดินทางไกลไปเฮ็ดงานในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาดโควิด-19 กลับมาบ้านต้องมากักโตวนะครับ กักโตวอยู่บ้านก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าอยู่หั้นหลายนะครับ มื้อนี้ก็เลยกลับมากักโตวอยู่สวนนะครับ มาเบิ่งว่าการกลับมากักโตวอยู่ในสวนนี่ <laughs> มีอุปกรณ์ยังชีพอิหยังแหน่นะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งครับ เบื้องต้นนะครับ กลับมาฮอดนะครับ ผมเตรียมเจลล้างมือนะครับ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ มีกาแฟ มีไฟฟ้า หน้าแบต แบตเตอรี่ ซองกบนะครับ มีบล็อกพริก กระติกน้ำร้อนนะครับ กาแฟ ข้าวปลาอาหารเบื้องต้นนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็มีเครื่องนอนเบื้องต้นนะครับ นอกจากอุปกรณ์ยังชีพในเบื้องต้นแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ นี่คือ <laughs> Wi-Fi นะครับพี่น้องครับ แม้ว่าสิอยู่ กลางดงกลางสวนกลางป่าปานใด ขาดบ่ได้ก็คือ Wi-Fi นะครับ แล้วก็พัดลม
จะเห็นว่านอกเหนือจากสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันแล้วก็มีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกเรื่องของการทำงานนะคะการหุงหาอาหารตลอดการกักตัวในสวนแบบนี้ค่ะนอกเหนือจากเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเรียกง่ายๆว่าพี่ๆอสมแล้วค่ะแวะเวียนไปสอบถามประเมินอาการเพื่อให้คนที่กักตัวน่ะมั่นใจว่าดูแลตัวเองดีแล้วในเบื้องต้นนะคะลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดสู่ชุมชนค่ะ
คือหมอก็บอกว่า ให้ส่งรายงานทุกที่คนมา ส่งรายงาน มาจะเดินทางมาฮอดก็คือให้ไป วัดไข้แล้วก็ส่งรายงาน ทุกมื้อทุกมื้อน่ะนะ
แต่ว่าซุมื้อนี้คันมีคนมาพื้นที่เสี่ยงนี่ก็ต้องมาตรวจเช็กอุณหภูมิซุมื้อ
แม่นตรวจเช็กอุณหภูมิซุมื้อ
มาปกติเราตรวจช่วงใดฮะ
ปกติเราก็สิมาตรวจช่วงยามมื้อเช้า
มื้อละเทื่อ
แม่น มื้อละเทื่อ แล้วก็เขียนลงว่ามื้อนี้อุณหภูมิได้ส่ำนี้
โชคดีหน่อยที่วิถีชุมชนในต่างจังหวัดเนี่ยหลายบ้านยังมีพื้นที่นะคะ เนื่องจากว่าพอเป็นครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะอาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่พอต้องมีการกักตัว 14 วัน หรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วกลับมาแล้วต้องกักตัวเนี่ยนะคะ หลายคนก็ใช้พื้นที่หัวไร่ปลายนา เป็นพื้นที่ในการกักตัวนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะกักตัวอย่างไรก็จะมีพี่ๆอสม.แล้วก็คนในชุมชนละค่ะ คอยส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันเป็นภาพความช่วยเหลือกันของคนในชุมชนด้วยนะคะ